สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวกีฬากันนะคะ เที่ยงนี้อยู่กับคุณแบงค์อาทิตย์และดิฉันพลอยชนกแน่นอนนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม 2024 ที่ปารีสฝรั่งเศส จะเปิดฉากอย่างเป็นทางการ 26 กรกฎาคมนี้ แต่ว่าวันนี้ก็เริ่มมีหลายชนิดกีฬาแข่งขันในรอบคัดเลือกกันแล้วนะคะคุณแบงค์
ใช่ครับผมก็น่าสนใจคู่ไฮไลท์ก็จะเป็นอาร์เจนตินาพบกับโมร็อกโกนะ2 ทุ่มวันนี้นะครับ
ในขณะที่นักกีฬาไทยเองก็ตอนนี้เตรียมพร้อมกันอย่างเต็มที่ส่วนประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างกัมพูชาเขาก็เตรียมพร้อมเช่นเดียวกันค่ะล่าสุดก็เปิดตัวนักกีฬาแล้วก็ชุดแข่งลายนครวัดแบรนด์ไทยลุยศึกโอลิมปิกเกมค่ะความเคลื่อนไหวของกีฬาโอลิมปิกปารีส 2024 ล่าสุดเนี่ยนักกีฬาทีมชาติกัมพูชานะคะเดินทางสู่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วซึ่งครั้งนี้นักกีฬากัมพูชาค่ะได้โควต้า wild card 3 คนก็ประกอบไปด้วยชุนบุญธรนักกีฬากรีฑาวิ่ง 800 เมตรชายแล้วก็ว่ายน้ำอีก 2 คนก็คืออองตวนเดอและปรองฟรีสไตล์ 100 เมตรชายรวมไปถึงอัปสราคาตารีนาศักบุญฟรีสไตล์ 50 เมตรหญิงนะคะ
อันนี้ชื่อกัมพูชาใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็มีผู้แทนไปอีก
ครับ
12 คนเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยกัมพูชาจะไปทั้งหมด 15 คนก่อนการเดินทางค่ะนายวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกของกัมพูชาก็ได้พาทีมเข้าพบรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเยาวชนและกีฬาอีกด้วยค่ะ
พร้อมกันนี้ยังเป็นการเปิดตัวชุดนักกีฬาไปในตัวด้วยนะครับโดยนักกีฬากัมพูชาเนี่ยใช้ชุดที่จัดทำขึ้นภายใต้แบรนด์ FBT ของไทยฮะเหมือนเช่นการแข่งขันกีฬาซีเกมและกีฬาเอเชียนเกมที่ผ่านมา โดยชุดออกแบบเป็นลายแบบนี้นะฮะนครวัดนะสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังเป็นลายบนเสื้อซึ่งก่อนจะเดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ยังได้รับเงินอัดฉีดนะครับจากนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตคนละ500 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 18,000 บาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการแข่งขัน สำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกมครับก็จะเปิดกันวันศุกร์นี้แล้วนะฮะ 26 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 11 สิงหาคมครับ
ถูกต้องค่ะซึ่งกัมพูชาเนี่ยเขาเข้าร่วมโอลิมปิกครั้งแรกก็ย้อนไป 1956 ที่ออสเตรเลีย
ครับ
แล้วก็แข่งเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันแต่ว่ายังไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันได้ก็เป็นกำลังใจให้อย่างเต็มที่ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าโอลิมปิกครั้งนี้ 11 ชาติในอาเซียนเนี่ยไทยคว้าโควต้าไปได้มากที่สุดก็คือ 51 ที่นั่ง
ครับ
อินโดนีเซียเนี่ย 29 คน มาเล 26 คน สิงคโปร์ 23 คน ฟิลิปปินส์ 22 คน เวียดนาม 16 คน ติมอร์กับลาวชาติละ 4 คน กัมพูชากับบรูไนชาติละ 3 คน แล้วก็เมียนมา 2 คน ก็รอติดตามให้กำลังใจทัพนักกีฬาไทยแล้วก็เพื่อนบ้านของเราด้วยค่ะ
มาต่อกันที่ IOC